ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวส919ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันนะคะ พร้อมกับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยสำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงานตามโครงการติดตั้งถังบรรจุน้ำ PE พร้อมขาตั้งและรางสังกะสี เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ประสบภัยแล้งซ้ำซาก ให้มีถังเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้ง ในพื้นที่อำเภอวังน้ำเขียว อำเภอปักธงชัย อำเภอคอนบุรี อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมา และอำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 31 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ดำเนินการก่อสร้างผนังกันดิน ในโครงการการพัฒนาในโรงเรียน ในโครงการกองทุนการศึกษาประจำปีงบประมาณ 2566 โดยทำการผูกเหล็ก ติดตั้งไม้แบบให้ระดับพื้นที่ และเทคอนกรีต เพื่อป้องกันการพังทลายของดิน ที่มีระดับต่างกันที่อาจเกิดอันตรายต่อเด็ก และประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียง ณ โรงเรียนทุ่งช้าง ตำบลทุ่งช้าง อำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่านนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 24 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดเจ้าหน้าที่หน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิต เข้าติดตามความก้าวหน้าในการดำเนินกิจกรรม โครงการเกษตรผสมผสานตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมมอบกล้าไม้ยืนต้น ไม้แดง ไม้ยางนา ไม้สัก ไม้กระพี้เขาควาย ให้กับเกษตรกรผู้รับโครงการเกษตรผสมผสาน พร้อมร่วมปลูกต้นไม้กับเกษตรกร ณ พื้นที่ปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ 2566 ตำบลผึ่งแดด และตำบลดงมอน อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหารนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปพักฟังสิ่งที่น่าสนใจจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ